โจมตีท่านอ้นได้ทุกวันจริงๆ ดอกเตอร์นิวนี่นะ นะ แกก็โพสต์ได้ทุกวันทุกวัน <laughs> นะครับ เนี่ยวันล่าสุดแกมาโพสต์อีก เนี่ยนะ ท่านอ้นเนี่ยบอกโอ้จะกลับมาแต่ไม่เคยเห็นมีท่านอ้นเนี่ยเคยจะไปเขาเรียกว่าเข้าเฝ้าเลยเวลามีงานรับสดงรับเสด็จไหนว่าจงรักภักดีทำไมไม่ไปเข้าเฝ้าล่ะเวลาเขารับเสด็จอ่ะทำไมไม่เข้าเฝ้า นี่ดร.นิว นะครับ จ้องจะจับผิดท่านอ้นทำอะไรนี่จะจะจับผิดเธอจะจับผิดเธอ โอ้ยนี่ก็มีอยู่คนเดียวในประเทศเนี่ยจ้องจับผิดท่านอ้น นะ เออนะครับ อืม นะไม่รู้จะจับผิดอะไรกันนักหนาไม่รู้จะจะบีบจะบีบให้ตายเลยนี่ยังไงก็ไม่ทราบไม่รู้ไปจงเกลียดจงชังท่านอ้นอะไรกันนักหนา นะ เออ โอ้ยนะครับท่านจะไปไม่ไปมันก็เรื่องของท่านนะแต่ว่าท่านเนี่ยแสดงความจงรักภักดี จนไม่รู้จะแสดงยังไงแล้วนะนี่ท่านก็แสดงในวันพ่อท่านก็ไปเคารพภาพในหลวงรอเก้าเห็นไหมท่านก็ไปก้มลงกราบเนี่ยท่านก็ตัวอ้วนเนี่ยกราบก็แทบไม่ได้เนี่ยท่านก็ต้องนอนกราบ เนี่ยนะครับ เออ นะท่านก็กราบไม่ได้ท่านก็ติดพุงท่านก็นอนไปเลย นะฮะ เห็นไหมท่านจงรักภักดีกันท่านก็ นะคนเราเดี๋ยวเดี๋ยวพอไป เข้าเฝ้า ขบวนเสด็จรับละ รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ไปเข้าเฝ้า รู้ได้ยังไง ดร.นิวรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ไปรับขบวนเสด็จ เขาอาจจะไปก็ได้นะแต่เขาไม่โพสต์ภาพลงก็ได้นะ ก็อาจจะไปแบบลับๆไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะโพสต์ให้ใครรู้ก็ได้นะเออ นะครับหรือจะไม่ไปมันก็เรื่องของท่านนะเออ นะ มันจะเป็นจะต้องไปเข้ารับเสด็จเพื่อให้ไอ้นี่เหรอมันจำเป็นเหรอ ใช่ไหม เออ นะ โอ้ย นะครับ ท่านก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็มีสิทธิ์ท่านก็เป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะท่านก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขอ่ะนึกออกไหม อย่างเงี้ย นะ เออท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปก็ได้นะไปรับเสด็จไปอะไรเนี่ยนะ เออเดี๋ยวพอเราไปรับเสด็จก็แล้วก็ว่าท่านอีกอ่ะอืมไปรับเสด็จแล้วทำไมไม่ท่านอันนั้นอันนี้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  คนเรานะ เออมันหามุมจะว่าได้มันก็หาว่าไปทั่วนะครับ เออ เนี่ย นะฮะ โอ้ย ก็ปล่อยให้ท่านอยู่ของท่านไปเถอะนะครับไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปอะไรหรอกนะแบบนี้มันก็มันก็อันนี้เกินนะมัน ตามแซะทุกวันตามว่าท่านอ้นทุกวันเลยแล้วก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปโกรธอะไรเคืองอะไรกันอะไรท่านนักหนา เออแค่ท่านไปพบประวินแค่นี้ก็โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วไปพบทำไม ต้องให้มาพบดอกเตอร์นิวด้วยใช่ไหมถึงจะหายโกรธ ใช่ไหม เออก็นั่นแหละนะครับท่านอ้นก็ นะไปพบดอกเตอร์นิวซะจะได้จบจบ <laughs> ตามแซะท่านอ้นตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรนักหนา นะฮะ เออท่านก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครซะหน่อยท่านก็ไม่ได้ ทำชั่วทำเลวอะไรซะหน่อยนะท่านก็ ดูแลประชาชนคนไทยนะ เออก็มาสร้างบงสร้างบ้านอะไรกันโอ้ย ก็ปล่อยไปท่านมั่งไหนบอกว่า อะไรนะรอดูกาลเวลาพิสูจน์คนก็รอดูท่านไปสิจะมาตามแซะท่านนะทำไมเยอะแยะ ใช่ไหม เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ